ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอน บ่ายสองโมงเนาะค่ะพี่น้องแอดไปทำบุญกฐินมาพอดี อัปเดตการเดินทางของคาราวานแห่งความสุขโตเกียวมิวสิกไปฮอดจอดถึงจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ไปพักพิงอิงขเนยพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านแม่พญาค่ะพี่น้อง คุณดอกรักดวงมาลาเมื่อคืนเพิ่นเว้าผ่านไลฟ์สดหรือว่าบนเวทีอยู่ว่าถ้าไปแสดงอยู่อำนาจเจริญนี่ แม่ขอดูแลนะคะ ใช้สถานที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าสถานที่ที่ทำการแสดงกับบ้านของแม่พญานั้นห่างกันประมาณสิบกว่ากิโลค่ะพี่น้อง บรรยากาศสิเป็นจังไดแอดมินพาไปชมนะคะพี่น้องมื้อนี้บ่เบาหลายใหญ่ห่างกะถ้ารอเบิงตอนอ่า check sound sound check ตอนบ่ายๆแล้วก็ การแสดงด้านหน้าเวทีบรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้ให้ดูบรรยากาศว่าไปฮอดจอดถึงบ้านแม่พญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นจังไดตอนนี้สิให้ไปเบิ่งบ้านของคุณแม่ดอกรักว่า ใหญ่โตกว้างขวางหนาอยู่ซำใดเพิ่นเคยดังรุ่งเรืองในสมัยอดีตยุค เก้าสิบ ค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะพี่น้องชมแล้วแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่วงอ่า sound check check sound พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้มาถึงที่ อำนาจเจริญแล้วนะครับ ผมมาแวะปั๊มเข้าห้องน้ำนะครับ คืนนี้ฝากด้วยนะครับ ผมงานที่ อำนาจเจริญนะครับ เต็มวงใหญ่เวทีโตเกียวมิวสิกนะครับ ผมเต็มรูปแบบ ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนวันเปิดวงเลยนะครับ ที่ อำเภอเมืองนะครับ ผมตำบลน้ำตำบลน้ำปลีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมฝากด้วยคืนนี้ มีกลุ่มปิด live streaming อี พี ที่ห้า ห้าสิบหกนะครับผม คืนนี้เจอกันนะครับ
หอดแล้วครับผม
น้ำยังระบาดเนี่ย
แต่ละคนเป็นอะไรเป็นอะไรคลิป
น้ำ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  กะทิ
น้ำเน่า
นี่ยันนี้น้องกล้องนะครับผม
โอ้วาย
พูดพาไปทายมันเขาจะไปแล้วนะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาไปแล้ว ชิวาน
ทหาร จะรอดวะล่ะยุริ ผู้แน็กอะไร โอ้พี่น้องหลายคนไม่ได้เห็นมุมนี้นะครับผม
ต้องแอบ ร้องไห้หลัง เวที
ไม่สาธิต
ชื่อว่าน้อง
บอกว่า
เอาละเมื่อย
เข้ามาใจครับตอนนี้
เขามาบ้านพักนะครับ คุณแม่ดอกรักดวงมาล่าครับนี่นะเป็นเป็นโกดังสมัยสมัยสมัยที่ยิ่งใหญ่
เออ
สมัยที่ยิ่งใหญ่สมัยที่รุ่งเรือง นะครับมันนี่ก็ได้ความอนุเคราะห์จากแม่ได้ข่าวว่ามีซีนมีอย่างรอดแล้ว
มาหอดแล้วพี่น้องโอ้นั่นสุดทาง
เก่าชั่วโมง
ศิลปินกับมาหอดแล้ว
เก่าเก่าชั่วโมง
นี่ก็กำลังขนของครับที่นี่ส่วนหนึ่งกับ ไปแล้วพี่น้องให้กับว่าได้ เพราะว่าว่าเป็นตะเบิงเฮียง นี่ไง เรียกว่านี่แหละอันให้กับสิบประมาณนี้แหละ
ทำมาก็เป็นอีกจังหนึ่ง
มันคือคนเมาเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปตัดก่อน
มาแล้ว
ไปตัดก่อน
ฟ้าเฮียงเฮียงเนาะบัวเนาะ
ไม่ได้อยู่กับ ที่คนจะฟ้องคนนี้
บอก
ในห้องนั้น
โอ้ยไงบักคักเลย
ไปเป็นสมัย ยุคเก้าศูนย์
อืม จากอำนาจเจริญ นี่ลงมาแล้ว อาจจะคือคนเมาหน่อยหน่อย
มันก็จะเห็นหน้า
จะเป็นฟิวสมัยก่อน ของพักได้เป็นปีของพวก
ไงเฮี้ยงเนาะ นี่ครับมาหาจอดถึงแล้วเมื่อแรงเจอกันครับอำนาจเจริญแถวไหนบด
ฮะ บ้านยางคำ ตำบลน้ำปิงอำเภอเมือง ห้างห้างนี่ประมาณสิบกว่าโลอะครับ
ใกล้ๆนี่บ่
อืม อยู่ทงอยู่ทง
อืม นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าอยากให้มันคือคนเมาเรา คนคน เมาแก้มนะครับ
ถึงบ้านแม่ดอกรักแล้วนะคะ พากันมานอนพักอยู่บ้านแม่ดอกรักด้วยค่ะ อืม คุณแม่เราก็ได้ต้อนรับลูกๆนะคะ พากันมาถึงบ้านเรา ก็จะพักผ่อนอาบน้ำนะคะเตรียมออกไปงานนะคะ เย็นๆมีพื้นที่บ้านกว้างขวางเลย
กระมังหรือเปล่ากระมังกระบะโอ๊ย
นี่ของใครล่ะ
มันต่อไม่ได้
นี่นะคะ
บอกเขาของมาด้วยเลยอยู่ในร้าน
นี่นะฮะ ขอบคุณแม่ดอกรักมากเลยต้อนรับลูกๆดีมากเอ็ม นอนอยู่บ้าน นอนอยู่บ้าน
แม่
ยาคนของมาแล้วเด้อ ตาท้ายเบิ้งเทิงรถ บักลาครับบักลาครับบักลาครับ นี่รถบ้านเฮา ก็จอดอยู่ตรงนี้นะกับรถคันรถศิลปิน อยู่ของในเฮียนเหรอ มีในเฮียน นี่รถศิลปินเรามาถึงแล้ว รถศิลปินเรานี่รถบ้านเฮา โอ้ใครเนี่ยเราสัวว้ายเกิดยังคืนนี้ อืมกำลังพากันลงไปนะฮะ เจ็บมากแล้วรถก็แคบแห้งโอ้ อืม นะฮะ คุณ มาเด้อพี่น้องเด้อโอเคขออนุญาตปิดเสียงนะจ๊ะ ไปพักผ่อน